สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ในหัวข้อ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันสักนิดนึงนะคะ ว่าไพ่เขาอยากจะเล่าเรื่องราวของใครขึ้นมานะคะ แน่นอนมันเป็น random นะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่ จะแปะสลิปหรือไม่แปะสลิปแล้วแต่เลยนะคะ ที่ผ่านมามีคนแปะสลิปมาออมก็ขอบคุณหลังไมค์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แจ้งยอดสักนิดนึงนะตอนนี้นะคะ ยอดสนับสนุนช่องอยู่ที่ 1,366.28 บาทนะคะ แล้วก็ใครอยากจะอุดหนุนออมนะคะ ก็ใต้คลิปนี้จะมีโปรโมชั่นดีๆอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลองดูได้เลยนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ออมขอดูก่อนเลยว่าตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันแล้วคะ ปัจจุบันพวกคุณเป็นยังไงจ๊ะ ปัจจุบันพวกคุณมีไพ่ชาวเมษนะคะ ชาวกันแล้วก็ ชาวพฤษภนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้ในบางคนนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เลยนะคะ แล้วก็บางทีความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันติดติดขัดขัดเรื่องการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ดูรักสันโดษนะคะ ดูไปโฟกัสกับความมั่นคงของชีวิต นะคะ หรือ ไปโฟกัสอยู่กับ ความถูกต้องนะคะ หรือว่ากรอบความคิดอะไรบางอย่างที่เขามีนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดูมีความห่างเหินกันอยู่นะคะ แต่สำหรับความสัมพันธ์ที่หันหลังให้กันเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะว่ามันเกิดจากความมึนตึงนะคะ หรือเกิดจาก ความสัมพันธ์ที่อาจจะ ไม่ถูกต้องในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะของรักต้องห้ามในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยออกแนวมี2ลักษณะคือรักทางไกลกับความรักที่หันหลังให้กันหรือห่างเหินกันนะคะ ด้วยเหตุผลที่ผมพูดไปแล้วนะจ๊ะ มีชาวกันชาวเมษนะคะ ชาวพฤษภนะคะไพ่ที่ขึ้นมา ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะแบบนั้นนะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูกันสักนิดนึงนะคะว่า ขอดูเลยเข้าคำถามเลยค่ะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะ ทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ มีไพ่ชาวธนูนะคะ มีไพ่ชาวมังกร เขาจะทำยังไงต่อไป เอามาว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาของการสับสนใจเหมือนกัน ทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะ เพราะว่า คือตัวตนของเขาก็ดูยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ด้วยค่ะ คือเขาอาจจะออกแนว ยังต้องการให้ค่อยเป็นค่อยไป หรือถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ หรือว่ายับยั้งชั่งใจ นะคะ แล้วมันอยู่บนความสับสนน่ะนะคะ สำหรับเขามากๆ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนเข้ามาเป็นประเด็นปัญหาหลายคนก็ได้นะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ออมมองว่าเขา ยังต้องการ ให้พวกคุณแบบสนิทกันหรือว่าเขายังต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปต่อกัน เพราะว่าพลังงานอะเขาดูตัดขาดคุณไม่ได้นะ มันเป็นเดวิลแล้วก็10ถ้วย มันผูกพันแล้วมันก็รัดตรึงอะไรก็ไม่รู้นะคะมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างระหว่างพวกคุณอะที่หน่วงเหนี่ยวกันไว้ เขาก็เลยค่อนข้างจะแบบดูเสพติดหรือว่ามีความติดพัน นะคะ มีความพัวพัน มีความตัดไม่ได้ขายไม่ขาด แม้ว่า มันจะทะเลาะกับตัวเอง แม้ว่าเขาจะสับสนวุ่นวายใจหรือว่ามีประเด็นคนเข้ามายุ่งเยอะๆ ยังไงก็ตามนะคะ เอามาว่าเขายังต้องการที่จะ ให้พวกคุณนะ ได้ผูกพัน ได้พันผูกกันไปแบบนี้ ยังต้องการให้พันผูกพัวพันกันไปแบบนี้ รูปแบบความสัมพันธ์ที่เขาต้องการค่ะ เขาจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะ รูปแบบความสัมพันธ์ ที่เขาต้องการจากคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ รูปแบบความสัมพันธ์ที่เขาต้องการ รูปแบบความสัมพันธ์ที่เขาต้องการ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวสิงห์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะ เขาต้องการ เหมือนกับสมมุตินะคะ เขาอาจจะต้องการความกระจ่าง การเปิดเผยหรือว่า เป็นความรักที่ให้อิสระซึ่งกันและกันก็ได้นะ เพราะว่าใบแรกเลยมันขึ้น3ดาบอะมันเป็นความสัมพันธ์3คน3ความรัก3เศร้าเรา3คนหรือว่าใดๆ นะคะ แต่เนื่องจากพวกคุณก็ดันปรึกษาหารือพูดคุยกัน หรือว่ามีการช่วยกันร่วมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ออมเลยมองว่า เขาน่าจะอยากได้รูปแบบความสัมพันธ์ในลักษณะที่แบบเฮ้ยรักกันเป็นห่วงกัน แต่อาจจะเป็นแบบได้อิสระด้วยก็ได้นะคะ มันเป็นเดอะซันมันอาจจะหมายถึงการที่ความสัมพันธ์ไม่ได้ผูกมัดอะไร นะคะเป็นอิสระ อะไรเงี้ยแต่ว่าสามารถรักกันได้ห่วงกันได้ปรึกษาหารือกันได้ นะคะเพราะใบแรกมัน3ดาบไงมันติดรักเรา 2-3 คนหรือมันเคยติดประเด็นปัญหาที่พวกคุณมีเรื่องราวเจ็บช้ำน้ำใจหมางใจอะไรกันไหม เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อน เขาต้องการ ให้สถานะทางความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เขาต้องการให้ สถานะความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง ในบางเคสนะคะเขาต้องการเกี่ยวข้องกับคุณน่ะด้วยเรื่องงาน นะคะเช่นเรื่องเรียนเรื่องงาน หรือว่าเรื่องโปรเจกต์ต่างๆนะคะ แต่ว่าในบางเคสเขาอาจจะต้องการเกี่ยวกับแบบ เรื่องแบบเซ็กส์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะยังต้องการมีเซ็กส์อยู่บ้างอะไรเงี้ย สถานะความสัมพันธ์ออกแนวเป็นความสัมพันธ์ในเชิง เหมือนกับเป็นตัวเลือกหรือเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดูไม่ได้เปิดเผยด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะคะ ถ้าคนคนนี้นะคะเป็นใครบางคนที่แบบว่า เจ็บช้ำน้ำใจกันไปอ่ะ ออมมีความรู้สึกว่าเขาดูอยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นในเคสที่เจ็บช้ำน้ำใจกันไปออมมองว่าสถานะที่เขาต้องการคืออยากให้เริ่มต้นกันใหม่ นะคะอยากให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่ถ้าเกิดไม่เคยเจ็บช้ำน้ำใจอะไรกันไปมันเป็นสถานการณ์รักสามเศร้าหรืออะไรเงี้ย ออมมองว่าสถานะที่เขาต้องการคือ ออกแนวดีลกันเป็นในเชิงตัวเลือกที่แบบซ่อนเร้นไว้อะไรเงี้ย ปกปิดซ่อนเร้นไว้ แล้วออมรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่ต้องการให้คุณไปมีคนอื่นด้วยนะ อยากให้คุณน่ะแบบ อยู่ตรงเนี้ยเพื่อเขา นะคะอยู่ตรงนี้เพื่อเขาคนเดียวไม่อยากให้คุณไปมีใคร อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อย่างนั้นก็คือจะเป็นการดีลกันเรื่องงานไปเลยนะคะ เบื้องต้นผมขออนุญาตทำนายอย่างนี้ก่อนละกันนะคะสถานะที่เขาต้องการในความสัมพันธ์คือ รักชอบกันหรือคุยกันทำอะไรร่วมกันหรือสนับสนุนกัน หรือมีใจให้กันในลักษณะที่ ยังไม่ผูกมัดออมขออนุญาตทำนายเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนเพราะต่อให้เป็นคนที่เจ็บช้ำน้ำใจกันไปอยากเริ่มต้นใหม่ มันก็ยังไม่ได้มีไพ่ในเชิงสถานะขึ้นมาไง นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นห่วงเป็นใยรักชอบกันให้กำลังใจกัน support สนับสนุนกันได้แต่อาจจะเป็นอิสระกันก่อนอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงซิว่าจริงๆแล้วนะคะเขาต้องการอะไรจาก คุณค่ะชาวธาตุไฟ คนคนนี้จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรจากคุณเขาต้องการอะไรจากคุณ คนคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณ ออมมีความรู้สึกว่าจากไพ่นะน่าจะยังไม่ได้ต้องการอะไร เพราะว่า พลังงานคือออมไม่แน่ใจว่าพวกคุณน่ะจริงๆมีการบล็อกปิดกั้นหรือปฏิเสธอะไรกันบางอย่างอยู่ด้วยไหมแล้วมันเคยถอดใจหรือมันเคยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เหมือนจะดีเหมือนจะ perfect แต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะมันมีเรื่องราวผิดหวังมันมีเรื่องราวที่มันไม่เป็นไปตามเป้ามันไม่ได้เป็นไปตามคาดอยู่อะนะคะออมเลยมองว่า เขาเหมือนยังไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนัก เบื้องต้นนะคะดูแล้วเขายังไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนัก เขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ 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 ดูแล้วเนี่ยออมมองว่าจริงๆเขาก็ต้องการที่จะชัดเจนบางอย่างแต่ว่า สถานการณ์เนี่ยมันสมมตินะคะมันเป็นรักทางไกล มันเป็นรักออนไลน์ ออมเลยรู้สึกได้ว่า ความต้องการที่เขาต้องการมันยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก นะคะ มันมีพลังงานในเชิงแบบคิดมากหรือหาวิธีการเหมือนกันนะที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีอนาคต นะคะในลักษณะที่อุ่นหนาฝาคั่งเลยนะแบบได้ commitment หรอหรือว่า ได้เป็นแฟนหรอหรือว่าได้ทำธุรกิจด้วยกันหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย ออมรู้สึกได้ค่ะว่าเขาดู มีอาการเหมือนอยากจะตัดสินใจทำอะไรให้มันแบบเด็ดขาดเหมือนกันแต่อยู่ในภาวะที่แบบ ยังทุกข์ใจกับระยะทางที่พวกคุณมีระหว่างกันหรือยังทุกข์ใจเกี่ยวกับแบบ มันเป็นรักทางเลือกตัวเลือกหรือว่ามันเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรที่ มันเหมือนกับทำได้แค่ สู้อยู่เงียบๆอะออมใช้คำนี้ สู้อยู่ในใจของเขาคนเดียวหรือว่าแบบ อยากจะตัดสินใจอะไรก็แบบดูเกะกะเกะกะอะไรหลายๆอย่างไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตทำนายอย่างนี้ละกันนะจริงๆแล้วเขาต้องการให้มันเป็นอะไรที่ดี ไม่ว่าจะคอมมิตเมนต์หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่ว่ามันยังทำอะไรไม่ได้มากนักเขาเลยเหมือนกับยังไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณมากเท่าไหร่นักในตอนนี้นะ เพราะว่ามันมีเรื่องเสียความรู้สึกเสียใจอะไรกันไปด้วยค่ะเดี๋ยวแอบดูซิ เขามีเรื่องราวเสียใจหรือเสียความรู้สึกอะไรไปกับคุณหรือเปล่านะคะขอขยาย5ถ้วยจ้ะ เขามีเรื่องราวเสียใจเสียความรู้สึกอะไรกับชาวธาตุไฟหรือเปล่าค่ะ ขอดูซิ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าข้อจำกัดมันเยอะ เรื่องเงินทองเรื่องความมั่นคงก็ได้นะ หรือว่าบางทีพวกคุณน่ะมีภาวะแบบไฟกันก็ได้ มันมีความไฟมันมีความเถียงกันมันมีความหึงหวงหรือเปล่าหรือว่าพวกคุณน่ะแอบใช้อารมณ์ต่อกันนะคะหรือตีจากกันด้วยอารมณ์หรืออะไรมาก่อนไหมนะคะแต่ในบางเคสเนี่ยเป็นเรื่องเงินนะคะเรื่องสิ่งของจับต้องได้ นะคะ บางทีข้อจำกัด มันเป็นเรื่องความมั่นคงเรื่องอนาคตก็ได้ค่ะ คือมันเหมือนกับเขาต้องการที่จะมองเห็นอนาคตให้มันมั่นคง นะคะแต่ว่า มันยังไม่ได้ถูกตอบสนองในทิศทางที่เขาต้องการอะนะคะในที่นี้มันเป็นเรื่องเงินก็ได้นะบอกแล้วนะคะเรื่องเงินเรื่องสิ่งของจับต้องได้ก็ได้เรื่อง อนาคตเรื่องอะไรหรือว่า มันออมรู้สึกได้ค่ะว่าการที่อยากจะจริงจังหรือมีอนาคตกับความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้ถูกตอบสนอง เนื่องจากข้อจำกัดค่ะระยะทางก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วออมมองว่าสิ่งที่เขาต้องการมันดูเป็นอะไรที่ดีอยู่นะ ไม่ว่าจะความมั่นคงระหว่างกันอนาคตของความสัมพันธ์ อะไรใดๆดูแล้วเขาอยากให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีอะ งั้นเดี๋ยวออมขอดูค่ะว่าแล้วสุดท้ายเขาจะรับมือยังไงคะกับสถานการณ์ทั้งหมด เขาจะรับมือยังไงกับสถานการณ์ทั้งหมด ที่ออมอ่านไปแล้วนะ เขาจะรับมือยังไง เขาบอกว่าเขามีความหวังเสมอนะคะมีไพ่ชาวกุมนะคะ เขาบอกว่าเขามีความหวังเสมอ เขาไม่รีบ แม้ว่าเขาจะเคยรีบมากๆออมมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเคยรีบเคยเร่งเคยเป็นอะไรที่แบบ กระโจนเข้าใส่กันมาก่อนก็ได้นะ นะคะ ทีนี้มันก็เกิด แบบความแยกความห่างหรือมันมีความหวังเกิดขึ้นระหว่างกันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักทางไกลแบบนี้หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เคยเทกันไปก็ตาม นะคะ เขาจะตอบสนองด้วยการรอค่ะรอดูไป นะคะรอด้วยใจจดใจจ่อรอด้วยความคิดถึงรออย่างมีความหวัง นะคะรออย่างมีความหวังแล้วก็รออย่างคิดบวกด้วยนะเอามีความรู้สึกคนนี้พยายามคิดบวก นะคะเขาพยายามคิดบวกกับตัวเอง พยายามที่จะรอแล้วก็เหมือนกับมีความหวังด้วยการอธิษฐานก็ได้นะว่าขอให้มิตรภาพ นี้มันเป็นจริงนะคะแต่ถ้าเป็นการกระทำก็เป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีให้คุณแล้วก็ค่อยๆดูมันไปแบบไม่รีบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คนคนนี้มีความหวังเสมอและพยายามคิดบวกนะคะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุไฟสักชุดหนึ่งนะ สัก4ใบนะคะ ชาวธาตุไฟตัวคุณ อุ้ยตายแล้ว <laughs> ไพ่กระโดด ชาวธาตุไฟตัวคุณมีพลังงานอะไรกับเขาเนี่ยดูสิ คุณมีพลังงานอะไรยังไงกับเขาคะ มีไพ่ชาวพิจิก ชาวเมถุนนะคะ ชาวธาตุไฟคุณมีพลังงานยังไง คุณก็ ดูถูกใจเขานะคะ เอามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็น partner คู่หูหุ้นส่วน เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจอะไรกันบางอย่าง คือคุณรู้สึกแบบนั้นอะนะคะ คุณเองก็รู้สึกได้ว่าเหมือนคุณแบบได้พบได้เจอกับเนื้อคู่ หรือได้พบได้เจอกับคนที่เข้าอกเข้าใจกัน คนที่ถูกใจกัน หรือ partner คู่หูที่ดี นะคะ ชาวธาตุไฟก็มีความรู้สึกในเชิงแบบ เอ้ย ถูกใจแล้วก็แต่ว่าต้องการกักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า คุณบอกว่า คุณเองชาวธาตุไฟบางคนยังติดอยู่กับคนเก่านะคะ ชาวธาตุไฟบางคนติดอยู่กับคนเก่า เพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคนเก่าฉันก็ยังไม่ลืมหรือกอดเก็บไว้นะคะ คนใหม่ที่เข้ามาก็เหมือนจะดีอ่ะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุไฟก็จะมีอาการในเชิงกอดกอดเก็บเก็บกักกัก นะคะ ทั้งใหม่และเก่าอ่ะหรือถ้ามันมีแค่คนเดียวคือพลังงานบนโต๊ะตรงเนี้ย ชาวธาตุไฟก็อยู่ในลักษณะที่ถูกใจอยากกอดเก็บไว้หวงอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ดูหวงอยู่ค่ะ ดูหวงดูอยากกักไว้นะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อรอดูอะไรที่มันจะแบบเฮ้ยในอนาคตน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยนะ ก็แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีแนวโน้มสูงว่าเป็นรักสามเศร้าเราสามคนเป็นรักทางเลือกตัวเลือกก็ได้ เป็นสถานการณ์อะไรบางอย่างรักทางไกลหรืออะไรที่ดูแล้วแบบว่า อ๋อมันมีความยากในการที่จะมาจริงจังกันนะคะ ประมาณนี้นะ เอาล่ะก็แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ยังไงออมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะคะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะแล้วแต่เลยนะคะ ยังไงออมก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับการสนับสนุนอุดหนุนทุกช่องทาง วันนี้ลาชาวธาตุไฟไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย